คุยเพลินเมืองไทย
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ตั๊กพี่อาจารย์วิโรจน์ครับสวัสดีครับ
ะสวัสดีพี่หนิงค่ะสวัสดีจามิโรจน์ค่ะนะคะ เวลาเดิมอย่างนี้เราก็เจอกันตรงนี้นะคะ คุยเพลินเมืองไทยช่องเพลินทีวี หมายเลขสิบ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ ช่วยบอกต่อด้วย ซึ่งตอนนี้เราก็มีสมาชิกรุ่นใหญ่วัยเพลินของเราเยอะเลยนะคะ
เพื่อจะมาเป็นครอบครัว
เออ
มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
เดียวกันเพิ่มเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่านี่คือรายการที่จะรวบรวมเรื่องราวสาระต่างๆที่เป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนวัยเพลินเพื่อท่านจะได้นำไปใช้
ค่ะ
เป็น ประโยชน์ในชีวิตประจำวันเพื่อให้ทุกนาทีของท่านมีความสุขครับ
ค่ะ
เนาะวันนี้ต้องตื่นเช้ามาขออ้อนท่านผู้ชมหน่อย
ว่า
อาจารย์วิโรจน์นู่นอยู่ฝั่งธนนู่นต้องข้ามสังฮีมา
อืม
ต้องออกจากบ้านตีห้าครึ่ง
<laughs> โอ้ใช่ไหม
แต่วันนี้แปลกเพราะว่ายังฟ้าใส แล้วก็มองขึ้นแบบอู้เห็นดาวประกายพลึก
ตอนเช้าเนี่ยเหรอ
ตอนเช้าเห็น
เอ๊ะเราไม่ได้แหงนดูอ่ะ
เป็นยังไงครับดาวประกายพฤกษ์
ก็คือกลางคืนเป็นดาวประจำเมืองก็คือดาวพระศุกร์นั่นเอง
อ๋
น่า
อ่า
อ
ก็แสดงว่า
นั่นจะมองไปเห็นไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้
เอ่อ ตอนเช้าจะตะวันออกกลางคืนจะเป็นตะวันตกเออ
ค่ะ
อ่า
เอ๊ะเหมือนกับว่าจะเปลี่ยนฤดูแล้วใช่ไหม
อ๋อถ้าเห็นนี่แปลว่าน่าใช่ใช่มันก็เข้าเข้า
อ๋อน่าก็มันจะเปลี่ยนฤดูเนาะเออก็ต้อง
ฝนกำลังจะหมดแล้วขอให้หมดจริง
ก็ต้องมาบอกท่าน ท่านผู้ชมกันเนาะก็ต้องระวังจะ
ไม่ไม่ไม่ใช่หรอกฝนตกมาติดต่อกันหลายวัน
มันเย็น
ทำให้ สมอกที่อยู่ข้างบน
ๆอ่า
มลภาวะอยู่ข้างบนเมฆละอองหรือหมอกหมอกควันต่างๆถูกชะล้าง
เคลียร์มันเลยเคลียร์
ผมมองเห็นทางช้างเผือกทุกวันเลยอาทิตย์กว่าแล้ว
เหรอ
ทางช้างเผือกของผมไม่ได้หมายความว่าที่ดวงดาวในอวกาศทางช้างเผือกผมตอนเล็กๆผมจะบอกแม่แม่แม่เห็นทางช้างเผือกเรือบินเวลาเรือบิน
อ่าฮะ
อ๋อที่เป็นเส้นอ่าฮะฮะฮะ
วิ่ง แล้วจะเป็นเส้นคือออกซิเจน ดีขึ้น
อ๋อ
เนื่องจากว่าฝนตกมาติดต่อกัน
อ๋อ
ชะมา
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ถ้าเห็นแปลว่าดีใช่ไหมอ๋อ
ดีนั่นคืออากาศสะอาด
ค่ะ
เออ
คุณไปอเมริกาคุณไปอยู่ต่างประเทศคุณจะเห็นหลายเส้นเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
เรือบิน
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
บินเฉียวอะไรเงี้ยนั่นคืออากาศเขาบริสุทธิ์มากพี่ตั๊กและ
ฮะ
นะครับ
อ๋อ
มีความเย็นอยู่ข้างบนแล้วพอกระทบกระทบกับความร้อนของเครื่องไอพ่น
เหรอคะ อืม
ที่เป่าออกมาก็เราก็เลยเห็นละอองน้ำยาว
นั่นคือทางของเครื่องบิน
ครับครับ
นั่นแหละเป็นสัญลักษณ์ที่ดี
อืม
นะครับ
ให้มองเห็นเถอะ
ก่อนหน้านี้คุณไม่เคยเห็นอะไรเลย
เพราะมันมันทึบทึ
มัน
ได้ยินเสียงเรือบินมาคุณก็แหงไปก็ไม่เห็นเออแล้ว
มไปหมดเออพอรู้ใช่ไหมเออไม่เห็นใช่
ขมุกขมัว
เออแล้วก็เป็นสมอกอยู่ข้างบนนั่นแหละเทาๆนี่คือคุณสามารถเห็นดวงดาวได้ชัดในตอนเช้าเนื่องจากว่าแสงอาทิตย์อ่อนแล้วก็อากาศดี
มัว เออ ค่ะ
อากาศใสนะครับ
ขึ้นท้องฟ้าใสสีฟ้าสวย
งี้ต้อง ต้องแหงนมองทุกวันนะ
สวยมาหลายวันแล้ว
ครับครับ
เออพอเห็นปุ๊บโอ้วันนี้ดีดีเออเราก็อยู่ในรถเราก็มองมันก็ไม่ได้แหงนมองเออสงสัยต้องมองหน่อย
เออสวยมาหลายวัน ครับก่อนที่เราจะไปสู่เรื่องราวสาระต่างๆที่เป็นประโยชน์ก็อาจารย์ก็ขออ้อนมาแล้วตอนเช้าผมก็ขออ้อนต่อนะครับช่วยกันร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในโอกาสมหามงคล
ค่ะ
สั่งจองเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษานะครับออกแบบและจัดทำโดยโรงกษาปณ์แห่งประเทศแคนาดาโดยรัฐบาลแคนาดามีสี่แบบด้วยกันคือทองคำแท้
ค่ะ
เหรียญเงินแท้โลหะผสมอีกแบบหนึ่งคือรวมทั้งสามเหรียญอยู่ในกล่องเดียวกันนะครับอย่างสวยงามทั้งหมดนี้เราสั่งทำตามจำนวนที่สั่งจองเท่านั้นนะครับ
แท้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะให้ผู้ที่สนใจ ซึ่งตอนนี้มีเป็นจำนวนมากและเราอยากจะให้คนไทยทุกคนได้มีส่วนร่วมเทิดพระเกียรติพร้อมกับบำเพ็ญกุศลโดยพร้อมเพรียงกันเนื่องในโอกาสมหามงคลทางโครงการจึงผลิตเหรียญแต่ละแบบตามจำนวนที่สั่งจองที่ผมได้เรียนไปแล้ว
ค่ะ
และเราขยายต่อไปอีกหนึ่งเดือนนะตอนแรกว่าสามสิบกันยายนนี้ขยายต่อไปอีกถึงสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้เท่านั้นเองแล้วปิดละ
ค่ะ เท่านั้น ก็สามารถสั่งจองได้เหมือนเดิมนะคะธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนธนาคารธนชาตจำกัดมหาชนนะคะทุกสาขาเลยหมายเลขโทรศัพท์นะคะ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด เก้า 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 แล้วก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แปดแปด คิงเมดัล ดอท คอม ค่ะสามารถสั่งจองได้หมดแล้วหมดเลยสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะคะ
ใช่
และก็มาถึงเรื่องที่เราจะนำเสนอวันนี้เราหามาให้สามเรื่องนะคะน่ารักน่ารักเก๋ๆดีๆดีมั่งไม่ดีมั่งน่าสนใจ แต่น่าสนใจแน่นอนนะคะเป็นสามเรื่องทั้งในและนอกประเทศเราเริ่มที่ พี่หนิงก่อนดีกว่า
เราคุยกันบ่อยๆ
ฮะ
เกี่ยวกับเรื่องบนพื้นดินเกี่ยวกับเรื่องบนอากาศ
ฮะ เนี่ยเมื่อกี้เราก็พูดกัน
เมื่อกี้ก็พูดแล้วแล้วเนี่ยเราก็เคยพูดถึงเรื่องของอวกาศ
ค่ะ
ที่นักวิทยาศาสตร์เคยไปทำห้องทดลองและปลูกผักเพื่อนักนักเอ่อ
อ่าอ่า
เออเออ
เขาเรียกนักวิทยาศาสตร์หรือว่านักบินอวกาศจะได้ไม่ต้องรอผักจากข้างล่างส่งขึ้นไป
ค่ะ
หรือทำเป็นอาหารเม็ดแคปซูลผักอันนี้ผักอันนี้เป็นแคปซูลแล้วกินเข้าไป
อืม ดี
ก็ไปปลูกได้ได้ได้ทานผัก
ค่ะ
แล้วก็พยายามแล้วทดลองแล้วได้ความสำเร็จแล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องของ ใต้มหาสมุทร
โอ้ลงไปใต้มหาสมุทรเลยไปทำอะไรอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
ลงไปแปดเมตรเพื่อจะไปปลูกผัก
โอ้ มาเดี๋ยวนี้คนก็คิดค้นนะหาตรงโน้นตรงนี้ไป
แปดเม็ด
อันนี้อันนี้เป็นเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ก่อนนะครับเรียนท่านผู้ชม
นะ ค่ะ
ครับ
ไม่ใช่พวกเราหรือว่าเกษตรกรคือพยายามจะหา
หาช่องทางหาช่องทางต่างๆพื้นที่
หา หาพื้นที่ว่าเขาต้องคิดไปในอนาคตข้างหน้าไงพี่ตั๊กพี่อาจารย์วิโรจน์ถ้าเผื่อว่าโลกเราบอกว่าเป็นอะไรน้ำท่วมโลก
ครับ ครับ
อืม
ถ้าน้ำท่วมโลกเราจะกินอะไรกัน
ต้องอยู่ให้ได้เราต้องอยู่
เราจะกินอะไรกัน
อ๋อ
นี่ก็เป็นการทดลองว่าลงไปปลูกลึกประมาณแปดเมตร
แปดเมตรก็ลึกเงินนะ
ก็ไปทำห้องปฏิบัติการเอามีควบคุมความชื้นควบคุมอุณหภูมิมีแสงเดี๋ยวนี้แสงสามารถทำได้แต่ว่ามันจะแพงมากเลยนะ
อ๋อเพราะมันไม่ธรรมชาติ
เพราะต้องมีเคเบิลลงไปใต้น้ำไปควบคุมอะไรเนี่ยแล้ว
อ๋อเนี่ย ดำน้ำละดำละดำลงไปละ
เนี่ย
เป็นนักวิทยาศาสตร์และเป็นนักดำน้ำด้วย
ค่ะ
ก็ไปทดลองปลูกดู
อันนี้เพิ่งเริ่มใช่ไหมฮะ
อ่าเนี่ยมีกรงมีอะไรไปเพิ่งเริ่ม
อ๋อ
ก็เผื่อในอนาคตว่าที่เราพูดกันน้ำจะท่วมโลกเนี่ยหิมะขั้วโลกเหนือละลายทะเลเมืองไทยมีความเย็นมากขึ้นความอุ่นน้อยไปฝนก็เลยจะตกน้อยอะไรอย่างเนี้ย
อืม อืมอืม
ก็นักวิทยาศาสตร์ในต่างประเทศเขาก็ได้เตรียมตัวสำหรับประเทศเขาเพราะว่าถ้าน้ำท่วมเขาจะท่วมเขาก่อนเนี่ยเขาก็มาฉีดน้ำ
อ๋อ
เนี่ยไปทำเป็นเรื่องเลยมันอ่ะ
ล้างก็ทำเป็นโดมกระจก
โอ้
โดมกระจกแล้วก็มีแสงแบบแปดเมตรนี่แสงลงไปก็มืดนะ
ค่ะ
มัวมัวนะมัวมัวแต่ว่าเขาก็มาควบคุมด้วยเนี่ยติดไว้มีแสง
มืดมืดมืด
เพื่อกระจายความร้อน สำหรับพืชผักต่างๆ
ค่ะ
แล้วพืชผักเนี่ยเราก็สามารถลอยอยู่ได้
อืม
โดยโดยที่มี วัสดุที่เขาใช้ในการปลูกแล้วก็ลอยอยู่บนผิวน้ำได้แต่ว่าเรื่องของอุณหภูมินั้นที่ต้องควบคุมและความชื้นต้องไม่ให้มากไปเพราะจะทำให้ผักเน่า
ค่ะ จะทำยากเหมือนกันใช่
การพัฒนาการของมนุษย์เราอีกหน่อยเราจะมีป่าต้นไม้อยู่ใต้มหาสมุทรลึกแปด
อยู่ใต้น้ำ
โอ้โห
เมตร และคงจะทำลึกต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ามหาสมุทรในในต่างประเทศเนี่ยเขาลึกมากๆเขาไม่ใช่แค่แปดเมตรแปดเมตรบ้านเรา
อืม
บ้านเรามีบางแห่งพื้นที่ตื้นขนาดนั้น
อืม อืม
เราก็สามารถทำได้ถ้าเผื่อว่า เขายอมที่จะบอกความรู้เราเราก็ต้องไปเรียนกับเขา
ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นโปรเจกต์ทดลองนะคะ ซึ่งถือว่าถ้าทำสำเร็จก็เป็นการพลิกวงการเกษตร แต่ว่าเขาบอกว่ามันลงทุนเยอะมาก
มาก
เยอะมหาศาลนี่ดูดิ
เพราะว่าต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ ต้องใช้บุคลากร ต้องใช้อุปกรณ์มากมาย อันนี้ลงทุนเยอะค่ะ
ตั้งดูทำเป็นเหมือนกับกระสวยอวกาศเลยนะแล้วก็ปักอยู่ที่ที่
ค่ะ
เออ
ก้นมหาสมุทรแต่ว่าก็ปลูกได้จำนวนไม่มากนี่เพราะว่านี่เป็นขั้นทดลองสวนเขาชื่อว่า
อ่า ไม่มาก
Nemo's Garden คือสวนของคุณเนโมเขา
อันนี้อยู่ที่ไหนนะคะ
อิตาลี
อิตาลี จากอิตาลีก็ย้ายไปที่อเมริกายังอยู่ใต้น้ำอยู่
อะ
นะคะ เรื่องนี้แต่จริงๆเขาเรียกว่าครึ่งน้ำครึ่งบก
สะเทินน้ำสะเทินบก
จะงงไงมันจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์ มีคุณปู่ท่านหนึ่งชาวอเมริกันเนี่ยนะ อายุประมาณ เจ็ดสิบแปด ปี ชื่อดรจิมฟลินนะคะ โอคลาโฮมาสหรัฐอเมริกานะคะ คือจริงๆแล้วย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คุณปู่ท่านนี้ก็ได้แต่งงานนะคะ กับภรรยาที่ชื่อเจนฟลินนะ แต่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า คนเราแต่งงานโดยเฉพาะฝรั่งเข้าไปเที่ยวไปฮันนีมูน
อืม
แต่งงานฝรั่งก็ต้องมีแหวนถูกไหมคะ
เราต้องให้กันเลยล่ะ
ก็แหมนุ่งนิ่งกุ้งกิ้งมีความสุข
อือฮึ
happy ไปมา ดันทำแหวนแต่งงานร่วงลงไปในทะเลสาบจอร์จในนิวยอร์ก
ว้าว
หลวมมาสิหนาว
สงสัยอาจจะเป็นโอ้เย็นบางทีมันหลุดหลุดลงไป
เพราะว่าหนาว เพราะหนาวแล้วมันหลวมนะหลุด
แล้วทุกปีทั้งคู่นะคะ คุณจิมกับคุณจอนไอ้เจนเนี่ย
นี่ไงน่ารักนะ
น่ารักเนี่ยคู่นี้แหละนะคะ แต่งงานมา สามสี่สิบปีละอ่า
สามสิบสามสิบเก้าปีสี่สิบปีนั่น
ทุกปีแกก็จะต้องไปที่ทะเลสาบจอร์จแห่งนี้ทุกปีเพื่อไปเที่ยวไปครบรอบแต่งงานไปฉลอง
ครับ
อยู่มาวันหนึ่งก็ซื้อบ้านริมทะเลสาบเลยเพราะว่า
อ่
ตรงนั้นเลย
รักที่นี่มาก
า จะ
ตรงนี้เลย
ซื้อที่ตรงนี้เลยเพื่อ
อืม
เออ
มาเอาไว้พักผ่อนเป็นประจำ แกก็มาซื้อบ้านเสร็จเรียบร้อย อยู่มาวันหนึ่งมันเป็นเรื่อง Amazing เพราะว่าทั้งคู่ก็มีลูกแล้ว
ครับ
นะคะ ก็มาพัก ก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีบ้านพักตากอากาศเหมือนกันเขาก็ลงไปเที่ยวเล่นในน้ำหรือจะว่ายน้ำอะไรไม่รู้ล่ะ
ครับ
ก็ไปเก็บแหวนได้วงหนึ่ง
โอ้โห
เฮ้อไปเก็บได้ยังไงอ่ะ
แหวนทอง จมอยู่ในดินริมทะเลสาบไม่ได้ไปออกไปกลางน้ำนี่แหวนอันนี้แหวนอันนี้
อ๋อ
เออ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 
นะคะโอ้โหยังทองอลามอยู่อยู่ในดิน
โอ้โห
อ่า
นะเนี่ย
อันนี้เขา
ฮะอ่า
ข้อดี
เรียกว่าแหวน
ข้อดีของทองมันเป็นเงี้ยนะ
แหวนปลอกมีด
อ่าแหวนปลอกมีดแล้วปรากฏว่าคุณคนนี้เพื่อนบ้านเขาก็หยิบขึ้นมาข้างหลังก็สลักตัวอักษรว่าสองหกหกศูนย์ไม่รู้มาจากอะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองดูแกก็หยิบขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไปโพสต์ใน
เออ
Facebook ว่าเป็นแหวนของใครหาเจอได้ริมทะเลสาบจอร์จแห่งนี้ไม่มีใครมาแสดงตนเลยเงียบแกก็กลับบ้านเล่นไปมาอยู่ดีแกก็เดินไปข้างบ้านบอกว่านี่นี่หนูหนูก็คือลูกอะไปถามลูกสาวของคุณจิมและคุณเจนว่า
อืม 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 ครับ
บ้านนี้มีใครทำแหวนหายไหมตลกไหมพี่หนิง
โอ
ไป้ถามไอ้ลูกสาวก็ไปถามแม่
เออ
เออ
คือคือแม่เนี่ยบอกว่าแม่มีใครทำแหวนหายปะก็จุดประกายขึ้นมาบอกเฮ้ยเอามาดูสิ
เออ
ถึงได้รู้
สี่สิบปีนะสามสิบเก้าปี
สามสิบเก้า
เก้าปี
นะ
ปีถึงได้รู้ว่าเฮ้ยนี่มันแหวนของเราที่หายไปเมื่อตอนนี้มันแหวนแต่งงานก็ไปให้พ่อดู
อืม
ถึงได้รู้โอ้โหนี่มันหายไปสามสิบเก้าปีมันกลับมา
เออ โอ้โห
โอ้โห
มันกลับมาแหวน
โอ้เนาะ
เป็นเรื่องที่
ที่พลัดพรากจากกันไป
ไม่น่าเชื่อนะพี่อาจารย์วิโรจน์นะ
เออ Amazing เป็น miracle
ใช่ ไม่น่าเชื่อคือน้ำทะเลเวลามันพัดเข้าคงพัดเข้ามาอยู่ตลอด
ไม่น่าเชื่อ มันทะเลสาบทะเลสาบไม่น้ำทะเลน้ำน้ำ
เออ
อ๋อ
จืด
คลื่น
ทะเลสาบอ่าทะเลสาบใช่ก็ไปเห็น
เออ เออ
คลื่นไม่แรง
ข้าวนี่
เนี่ยดูเนี่ย
ไม่ใหญ่นะ
ไงนี่ไงถึงได้บอกว่ามันเจอได้อย่างไร
ใหญ่มากเหมือนทะเล
อเล็กจอร์จ
แล้วคลื่นมันแรงนะหน้าหนาวหน้ามีลมมากๆเนี่ยเออก็ตลก
นะฮะนะฮะ ก็เป็นความยินดีของทั้งคู่ว่าเออมันมันคือมันยังไงมันก็หายไปแล้วก็ต้องลืมมันแล้วล่ะสามสิบเก้าปีแล้วอยู่ดีเนี่ยกลับคืนมา
ไปละ เออแต่ แต่นี่อย่างที่พี่ตั๊กพูดเนี่ยเขาไม่ลืมเพราะว่า
เป็นแหวนแต่งงานใช่ไหม
เพราะเป็นแหวนแต่งงานแล้วมีอยู่วงเดียวนะแบบเมื่อกี้ต้องสั่งทำพิเศษ
ใช่
และขอบคุณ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 ตามากๆคุณตาหรือคุณคุ้ณน้องก็ได้
โอ ค่ะ
ว่าเขาซื่อสัตย์นะเขาไม่ทำเป็นทองปลอมนะ
เออ
ถ้าทองปลอมมันคงเป็นสนิมไปแล้ว
<laughs> เขาไปโพสต์ใน
วินัย
Facebook ด้วยว่ามีใครเป็นเจ้าของแหวนมันก็เงียบแล้ว
เออ
เออ
บางคนเขาก็ไม่มั่วไม่ใช่ของฉันฉันก็ไม่เอา
มาก็ก็
เออ
แกก็เก็บไว้ที่ตัวเองแกยังอุตส่าห์เดินมาถามเนี่ยบ้านไหนบ้านนี้มีใครทำไหมเพราะว่าเราเจอใกล้ๆบ้านแล้วเจอใกล้ๆบ้าน
เฉย เออ เจอในทะเลสาบตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ย
แถวๆนี้
อะไรอะไรเป็นครั้งแรกคนเราก็จะตึงใจ
อืม
อือฮึ
แต่งงานครั้งแรกก็ครั้งเดียว
ใช่ไหม
แหวนนั้นก็ตึงใจ
ถ้าแหวนเพชรจะทำไงโอ้ย
เออเออเนาะคราวนี้ เราก็ตึงใจมั่งพี่หนิงกับอาตักจำได้ไหมวันเกิดครั้งแรกของเราอ่ะจำได้ไหมว่าทำอะไรมั่ง
ฮะ
วันเกิดครั้ง
จำไม่ได้หรอก
วันเกิดครั้งแรกจำไม่ได้หรอก
ไม่ไม่
ใครจะไปจำได้เกิดมันจำความไม่ได้เลยมันเกิดครั้งแรก
เอ้า คุณยายนะกี่ขวบแล้วไม่รู้คุณยายก็จับนั่งนั่งเสร็จแล้วคุณยายก็เอาไข่มาให้กิน
เดี๋ยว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 
โอ้ยเราจำ
อันอันอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้
นี้เป็นแบบจ
จะเรียบเรียงเรียบีเรียงภาษาไทยให้เมื่อ
น
อ่ะ
กี้พูดภาษาจีนกับเราคือว่าจำ
เออเออ
งานวันเกิดครั้งแรก
ครั้งแรกเออครั้งแรกของเรา
ของเราได้ไหม
อ๋อที่เราเลี้ยงใช่ไหม
เอง
เออที่ผู้ใหญ่เลี้ยงให้เราอะ
เราเราโตมาเราอะ
จำไม่ได้หรอก
ใครจะไปจำได้
กูจำได้จำได้จำได้เรื่องของเรื่องก็ก็คืออีตาสมาชิกของ
เออมันเล็กมาก
YouTube เนี่ยชื่ออีตาเลสลี่วิลเลียมสันก็โพสต์ภาพน่ารักน่ารัก
อืม อืม
เด็กคนหนึ่งขวบหนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ
ป้าป้าก็จะให้เขาเป่าเค้กเขาก็เป่า เดี๋ยวดูนะดูดู
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เอาภาพมาเลย
<laughs> เป่าเค้กเหรอ
เออเนี่ยเนี่ยขวบหนึ่งขวบหนึ่งเออเนี่ยขวบหนึ่ง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออให้เขาเป่าเดี๋ยวป้าป้าก็จะจุดเทียนเป่า
มีเค้กมีเค้กอ่า
เออ
อ่ะ
พูดขวดนึงยังพูดขวดขวดนึงยังพูดไม่ได้นะเออเอาจุดจุดละ
ให้จุดให้จุด เออให้จุดให้จุดอ่าจุดหน่อยเด้จุดหน่อยเด้เขาบอก
ดูที่เขาจะเป่าไหวไหมเขาจะเป่าไหวไหมเอาเป่า
Hold on, hold on.
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอืม
เออ
เดี๋ยวไฟไหม้มาก
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ
เดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวไฟไหม้ปาก
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ
อีอี
ร้อนเนี่ยเขาเลยไม่เป่าเลยเขากลัว
อ้าวเปล่า
ดูซิดูเขาจะเป่าไหวเป่าไหวไหม
เออ
เขาคงกำลังร้องเพลงอยู่
นะครับ เนาะ
อืมอ่า
อ่า
โอ้นั่นนั่นคือคัพเค้กเนาะเค้กน่ารักดีเออคัพเค้กและเทียนใหญ่มาก <laughs> เทียนเหมือนไอติมเลยอ่ะเออเขางงง
อ่ะเปล่า
อ่ะ
โอ้
ร้อนนะร้อนนะเอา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 ไหม้หัวนะ
โอ้
อู้
เออเด็กไม่มีแรง
ก็ก็เทียนสูงกว่าปากของ
อ๋อดูสิ
โอ้โอ้ยเอา
หนูอ่ะ เอาอ่ะเดี๋ยว
แดด
เขาตะไคร้แท
ก็จมูกไหม้
แดด
บอมเนี่
หรอก
daddy ก็พยายามมากเลยนะ
ยเออ
Right there.
daddy เออเอออุตส่าห์อุตส่าห์
เออให้สูงหน่อยเออ
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ยอม
เออไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหว
Open your mouth and blow.
โถไปแกล้งเด็กจะกินนั่นน่ะ
เอาสอนสอน
เออ
คุณพ่อสอน เออ
อ่า
เออ
ไม่ต้องกินละ
ไปหาวิธีใหม่มา
เอาไปหาวิธีใหม่ปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยไปเอาอะไรมาให้เขาไม่รู้เออเออเออดูดูที่เอาอะไรมา
อ่ามีความคิดละ
อ๋อเอาหลอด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 
อ๋อเอาหลอด
อ่ามี
เออเออ
นะคะจะได้ห่างๆ
ความคิดละถือหลอดมาเป่า
อ่ะหนึ่งสองสาม ว้า
อ่าจบ
สำเร็จ
อ้าว อ๋อไม่ใช่เทียนไม่ใช่เทียนที่เป่าไม่ดับหรอกเขาเป่าไม่ดับ
เขาเขา
เออ
เอง
เป่าไม่เป็น
ก็เป่าไม่ดับเอง
เป่าไม่เป็นเอาเอาไปเอาลมออกทางไหนก็ไม่รู้โอ้โห
คือไป เขาเขาไม่เป่า เขาไม่ได้พุ่งเขา
เออ
ฟี
อย่างเงี้ยเด็กไง ดับ
เด็กฝรั่งก็เป่าเค้กเด็กคนจีนก็ต้องกินไข่แล้วก็กินหมี่จำได้ว่าหมี่หมี่ก็กินได้อายุได้ยาวๆไงเออ
ค่ะ อ๋อเห็นไหมวัฒนธรรมแต่ละที่
แล้วคนไทยกินอะไรพี่คนไทยอ่ะ
คนไทยก็เป่าเค้กกับเขาแหละตาม
ก็เป่าเค้ก
เอานี้
ฝรั่งคงไม่กินขนมบัวลอยหรอกนะ
โอ้
เออเขาเป่าเค้กกันเพราะว่าอันนี้เป็นธรรมเนียมของตะวันตกแล้วก็แพร่หลายกระจายไปทั้งโลก
เออเป่าเค้กเออ เออ
ก็เขาก็ทำอย่างนี้กันทั้งโลกแล้วจนเป็นที่ยอมรับไปหมดแล้วทั้งโลก
ค่ะ
เออ
แล้วว่าเราต้องมีเค้ก
ค่ะ
ทำไมต้องเค้กก็ไม่รู้
คนจีนก็คงเป่าเค้กแต่ว่าคล้ายๆเป็นเคล็ดไม่เป็นเคล็ด
ไม่ไม่เป่า
เขาเป่าซาลาเปา
ที่เขาให้กินไข่อ่ะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คงทำให้
ก็ที่เมื่อกี้บรรยายก็คือทั้งหมดเป็นเป็นมงคลหมดเลยเป็นมงคลหมด
เป็นมงคล อืมอืมนะก็เป็นเรื่องสามเรื่องที่เรานำมาฝากทั้งในและนอกประเทศแต่วันนี้ไม่มีในเลยมีนอกประเทศหมดเลยนะคะก็ก่อนจะปิดเบรกช่วงนี้ก็เล่าเรื่องกิจกรรมหน่อยพี่หนิง
ครับ
ชี้แจงเรื่องกิจกรรมอะไรกิจกรรมทำอะไรอ๋อชี่กง
กิจกรรมเออกิจกรรมชี่กง เจอเราก็จัดกันบ่อยๆทางศูนย์สุขภาวะก็มีคนโทรเข้ามาลงทะเบียนมากมายเลยก็มาเลยนะคะมาลงทะเบียนกันนะคะก็ เรื่องของชี่กงเนี่ยบางคนถามว่าเอ๊ะทำแล้วได้อะไรก็อธิบายนิดว่าเป็นศาสตร์การแพทย์จีนแผนโบราณที่ประสานความสัมพันธ์ระหว่างร่างกายจิตใจและลมหายใจเขาเรียกว่าเป็นการสร้างสมดุลหยินหยางนะคะแล้วเวลาเราทำชี่กงเราก็จะรู้สึกว่าระบบเลือดหมุนเวียนดีการทำงานของอวัยวะต่างๆมันดีมากเลยเพราะงั้นก็เลยเชิญชวน ให้ทุกท่านเนี่ยถ้าสนใจก็มากันเลยนะคะศูนย์สุขภาวะเดี๋ยวเรามาลงทะเบียนกันนะคะ
ว่าสนใจแต่ว่าเสียใจมาก
ทำไมอ่ะ
แล้วเกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นแล้ว
ใครพี่หรือหรือคุณผู้ชม
เอาเกิดอะไรขึ้น
ทั้งผมด้วยท่านผู้ชมด้วย
ไม่พอใจเพราะว่าเออ
เพราะว่ากิจกรรมเราให้ครั้งหนึ่งเนี่ย สิบท่านเท่านั้น
สิบท่านแต่
พอสิบท่านพอเรา
เออ
จองกันมาเยอะ
ประกาศปั๊บช่วยรีบกรุณาโทรมาหน่อยนะแซวเต็มเลย
ห้านาทีนั้นบอกอ้าวทำไมฉันโทรไม่ได้ฉันโทรไม่ได้จริงๆแล้วที่ที่ติดต่อไม่ได้มันเต็ม
แล้วก็เจ้าหน้าที่เราพอเต็มแล้วท่านก็ปิดโทรศัพท์เครื่องนั้นเลยยกหูออกเลยทางบ้านโทรมาเท่าไหร่ไม่พอใจโทรมาไงก็ไม่ติดแล้วจะมาบอกทำไมเนี่ยคุณตั๊กคุณอาจารย์วิโรจน์
ใช่ไหม
คุณจะมาบอกให้ฉันโทรทำไมเนี่ย
อย่างนี้สิพอเราจะพูดปุ๊บตั้งหลักพอดูรายการปุ๊บตั้งถือโทรศัพท์ไว้เลยพอ
เขาไม่รู้
เออ
บอกโทรศัพท์ปุ๊บโทรเลยอาจจะทัน
เออเนาะ
ก็ตั้งแต่ว่าท่านที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ยี่สิบอะไรเนี่ย
เดี๋ยวลองโทรใหม่
เออ
เขาโทรเข้ามาแล้วมันไม่ติดเขาก็โมโหไง
อืม
แล้วก็ต้องไปบอก
แต่มันก็นะ
ว่า
ไปบอกสสสว่าให้เปิดรอบมากขึ้นเ
นะ
ไม่เขาว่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 าเราทำไมพูดอย่างนี้
ออ
อืม
ทำไมอยู่ๆโทรมาแล้วมันไม่ติด
เออ
ท่านนึกว่าท่านเป็นคนแรกไง
อืม
แล้วทำไมเราตัดสาย
แต่จริงๆก็บอกเลยว่ามันเต็มปุ๊บก็ต้องตัดเลยไม่งั้นก็จะเออ
ไม่ออก พอปุ๊บมันเต็มแล้วมันก็จะดังอยู่ทั้งวันทั้งคืนแล้วถ้าไปรับก็จะพูดอย่างเดียวกันหมดขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่เหมาะกับทุกเพศทุกวัย
อ่าเป็น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณครูชื่อว่าครูธนาเป็นผู้เชี่ยวชาญศาสตร์จี้กงของเมืองไทยและทุกวันเสาร์เราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ตั้งแต่
อันนี้แหละ เดี๋ยวจะไป อ่า
สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ชั้นหกอาคารศูนย์เรียนรู้สภาวะ
ค่ะ
ขอเชิญชวนรุ่นใหญ่วัยเพลินรีบโทรมาเดี๋ยวนี้นะครับและช่วยนับด้วยตั้งโทรศัพท์ไว้เพราะสัปดาห์ละสิบท่านเรายังไม่บอกหมายเลขดีมะ
อ้าวตั้งโทรศัพท์ยกยกโทรศัพท์อ้าว
เอาบอกเลยดีกว่าเตรียมตัวนะครับ
บอกเลยบอกเลยเอาเดี๋ยวให้ โทรก่อนเอาหยิบหยิบโทรศัพท์มาหยิบโทรศัพท์เอาบอกเลยพี่หนิง
หยิบโทรศัพท์เตรียมตัว ศูนย์เก้าหก กดหรือยังครับกดหรือยังกดหรือยัง
กดแล้วกดรออยู่แล้วแล้ว
ศูนย์เก้าหกกดหรือยังเอาสองเก้าห้ากดไปหกตัวยังครับเนี่ย
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
หกตัวเลขสี่ตัวนะครับ
เดี๋ยวขาด
ศูนย์ห้าสองสองครับตึง
กดเลยนี่แหละสิบท่านนะคะแล้วหลังจากนี้อีกห้านาทีไม่แน่อาจ
เออนะ
แล้วถ้าเบอร์โทรมาเป็นสายไม่ว่างหรือสายไม่รับหรืออะไรขอความกรุณารับทราบไว้ด้วยนะครับนิดหนึ่งครับว่าเต็มแล้วครับ
ก็อาจจะ ค่ะ เต็มแล้วนะคะ
นะ
ครูธนาเหนื่อยมากครับ
คุณ
ใช่เดี๋ยว
บอกมา
ธนาเหนื่อยมากเพราะคุณธนาต้องทำตลอด
เดี๋ยวจะไปพยายามบอกเขาให้เขาเพิ่มรอบให้เขาเพิ่มรอบ
ให้ก็เพิ่ม ไม่เพิ่มรอบหรือเพิ่มจำนวนหน่อยหนึ่งได้ไหม
เออเออ
ก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาเสนอในวันนี้ช่วงหน้าเหตุอะไรที่จูงใจให้ขโมยชอบเข้ามาเดินเล่นในบ้านเรา
มาเดินเล่นทำไมมาเดินเล่นนะคุณขโมย
มันเดิน มันไม่เดินธรรมดามันหิ้วของเราไปด้วย
ผมมาเดินเล่นสำรวจดูไปเรื่อยๆเพลินนะ
เอ อมันมีเหตุจูงใจเหตุ
เพลินเหมือนบ้านเขานะเหมือนบ้านเขานะ
เนาะเขามาเดินเล่นบางทีทำเคล็ดมาอีกรู้ใช่ไหมอึ
เออ ทำอะไร
รู้
ไง
ขี้บนเตียงเรา
อุ้ยทุเรศ
มองจริง
ขี้บนเตียง
เจอมีเหรอ
ๆโอ้บางทีพี่พี่หนิงเขาบอกว่าอึไว้กลางบ้านเพื่อเป็นการแก้เคล็ด
มี ทำเคล็ด เออ บางคนขี้บนเตียงเลย
อ๋อมันจริงเลยเหรอ
โอ
บนเตียง้เลย
ยอะไรกันนี่จะเกินไปหน่อยนะ
อุ้ยบ้าจังเลยอาจจะมาเอาแล้วยังมาอึอีกอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเหตุจูงใจอะไรทำให้ขโมยชอบเข้าบ้านนั้นๆนะคะเดี๋ยวลองแก้ดูแต่สถิติอันนี้เป็นสถิติของต่างประเทศอาจจะใช้ได้ในบ้านเราเดี๋ยวเรามาช่วยกันวิเคราะห์ว่าเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรนะคะ
เออ อืม
แล้วเราก็จะอาจจะเพิ่มเติมได้ในในประเทศไทยของเราว่าเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงหน้าค่ะสักครู่ค่ะ
คุยเพลินเมืองไทย